สวัสดีนะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้พอเราตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ได้พบกับทะเลหมอกนะคะ ที่ร่องเขานี้ที่เราเจอเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อเช้าน่าจะหนาวกว่านี้นะคะ แต่พอดีตื่นสาย เลยเก็บคลิปบรรยากาศยามเช้านะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้นู่นสุดร่องเขานั่นเลยนะคะ ขอซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนนะคะบรรยากาศ ดีจังเลยถือว่าโชคดีนะคะ มาวันนี้ มาเมื่อวาน เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ตกตกหยุดหยุดตลอดทั้งคืนเลยทำให้เราได้เห็นบรรยากาศหมอกยามเช้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยว เก็บคลิปบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เต็นท์ของเราอยู่เต็นท์นู้นนะคะนู่นวันนี้มีรถบ้านมาด้วย สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์นะคะ เราก็เก็บภาพทะเลหมอกยามเช้านะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ตื่นมา ก็เจอทะเลหมอกตรงนี้เลยนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกหยุดๆ ตกทั้งคืนเลย สวย ไปเก็บภาพบรรยากาศยามเช้ามาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะ เต็นท์ของเรานะคะ คือเต็นท์นี้เป็นเต็นท์ใหม่ที่เราซื้อมานะคะ ก็คือมีลักษณะของการหลังใหญ่นะคะ ก็ใช้เวลากางพอสมควรนะคะ แล้วก็มี2ห้องนะคะ อันนี้ห้องที่1แล้วก็อันนี้ห้องที่2นะคะ สามารถนอนได้2ครอบครัวเลยนะคะ ก็นอนประมาณถ้ารวมจริงๆก็ถ้าไม่เบียดกันมากก็6คนกำลังดีนะคะ รวมทั้งสัมภาระด้วยนะคะ เราก็สามารถเข้าออกได้2ด้านนะคะฝั่งนู้นนะคะนี่นะคะอุ้ยเจอเกือบล้ม นี่นะคะ ตอนนี้มีคนนอนอยู่ข้างใน นี่นะคะ ก็เข้าได้ แล้วเมื่อคืนฝนตกเราก็อยู่ได้นะคะ แล้วเราก็มีเนี่ยไฟชีต อันนี้เป็นเพื่อนๆสมาชิกนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะจิบกาแฟ อุยตายเราไม่ได้เอาผ้าขาวม้าลง บ่งบอกเหลือเกิน <laughs> นี่นะคะบรรยากาศยามเช้า
นี่ไงเขาถ่ายลงแล้ว
วิวที่เรากางเต็นท์เห็นไหมคะ สวย
คนถ่ายรูป
อยู่ตรงด้านหน้าเลยนะคะ
คนถ่ายรูปได้บ่งาม <laughs> อีหลีเนาะพ่อใหญ่น่ะ แต่ไม่ใช่หรอก มันไม่ สวยจัง
สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราก็จะดื่มด่ำกับกาแฟนะคะ วันนี้กาแฟสดก็ไม่ได้เอาเครื่องดริปกาแฟมานะคะ เราได้แกะกามา เราก็ทานเป็นกาแฟดำไปก่อนนะคะ นี่ กาแฟยี่ห้อนี้นะคะ อร่อยเขาช่องนะคะ แล้วก็เราเทลงไปแล้วนะคะ ทีนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้ทานกาแฟยามเช้า บรรยากาศแบบทะเลหมอกนะคะ แล้วก็ใครชอบหวานนะคะ เราก็มีน้ำผึ้งนะคะ เอาน้ำผึ้งติดมาด้วยนะคะ นี่เป็นน้ำผึ้งจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเลย แต่เราจะชอบทานเป็นกาแฟดำนะคะ ทานกาแฟดำ เข้ากับบรรยากาศ ทะเลหมอกยามเช้าแบบนี้นะคะ สวยงาม เดี๋ยวขอตัวไปทานกาแฟก่อนนะคะ เก็บภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ หลังจากที่เรากำลังนั่งจิบกาแฟกันนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศหมอกนะคะ ตอนนี้หมอกของเราที่เห็นเป็นทะเลหมอกนะคะ หมอกเริ่มฟุ้งขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูว่า จะเป็นทะเลหมอกอีกไหมนะคะ แล้วก็อากาศตอนนี้เย็นสบายมากเลยนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้นอนอยู่ที่ประมาณไม่หนาวมากนะคะ 24-25 องศาก็กำลังดีเลย ฝนก็ตกตกตกหยุดหยุดนะคะ สวย รู้สึกสดชื่นเป็นการมาพักผ่อนในวันหยุดนี้นะคะ เพิ่มพลังก่อนที่จะไปทำงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ เช้านี้เราก็จะปิ้งขนมปังทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำเป็นเมนูอะไรนะคะ วันนี้เราก็ซื้อเป็นฟาร์มเฮาส์นะคะ ที่เป็นโฮลวีตมานะคะ โอ้เอามือเลยเหรอคะ โอ้มันเริ่มเกรียมแล้ว ถัดไปนะคะ เราก็จะทำเป็นไส้กรอกลมควันนะคะ
ตรงนั้นน่ะสวย
แต่เราจะทำแบบ
วันตรงนั้นเต็นท์ดำๆ
ลวกนะ นี่ค่ะ มื้อเช้า เมนูยามเช้านะคะ ออกแล้วนะคะ ไส้กรอกนึ่งนะคะ อันนี้อีกหนึ่งเมนูนะคะ เราก็ตีไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทลงไปในกระทะนะคะ เมนูนี้เมนูอะไรคะเนี่ย อันนี้นะคะเราก็ใส่ไส้ด้วยไส้กรอกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเป็นในลักษณะเหมือนเป็นไข่ม้วนสอดไส้ไส้กรอกนะคะ ว้าว นี่ค่ะตอกไข่แล้วนะคะ
มีเป้าเก็บเต็น จะได้ไปอาบน้ำเลยสิ
ตีไข่ให้เข้ากันแล้วเทลงกระทะ กระทะกำลังแรงมากเลย ว้าว นี่เราก็ใส่ไส้กรอกลงไปแล้วนะคะ
เขาสิเก็บแล้ว
โอ้ สวยงามค่ะ
ถูกทำน่ะ
เมนูต่อไปนะคะเป็นการปิ้งขนมปังก่อนนะคะเราก็ใส่ไข่ลงไปตรงกลาง
หมดแล้วได้บัดนี้หมอนี่
ไฟมัน แดดก็ไม่แรงนะคะแต่ไฟมันอาจจะแรงไปหน่อยมันเลยเกรียมเกรียม วันนี้เราก็พกเครื่องปั่นมาด้วยนะคะเครื่องปั่นแบบพกพา เราจะปั่นน้ำกล้วยทานนะนี่เป็นกล้วยหอม ค้างคืนจากขอนแก่นมาจากนี่ก็น่าจะ 2-3 คืนแล้วจนงอมไปหมดละ ต่อไปเราจะใส่โยเกิร์ตนะคะ ใส่โยเกิร์ตสัก 2-3 ช้อนที่จริงถ้าเป็นเราก็จะใส่หมดกระปุกเลยนะคะอันนี้ทำให้สามีทานนะคะใส่น้อยหน่อยนะคะนมสดใส่เลย เกือบท่วมกล้วยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมแบบพร่องมันเนย นี่นะคะเราใส่นมไปแล้วเราจะปั่นทานนะคะพึ่งลงไปนะคะแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ พกติดตัวมาด้วยนะคะเผื่อเราอยากจะทาน น้ำผลไม้ปั่นที่ไหนก็สามารถทานได้นะคะเป็น น้ำกล้วย หอมสมูทตี้นะคะ โยเกิร์ตสมูทตี้ด้วย นี่นะคะที่เราปั่น ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีประโยชน์ยามเช้าเลยค่ะ
นอนพวกน้ำคว่ำเละตะลุง ลัง
ตอนนี้นะคะก็เวลาเกือบ 9 โมงเช้าแล้วนะคะตอนนี้เราก็เริ่มทยอยเก็บเต็นท์นะคะเพราะว่าตรงนี้ที่ลานกลางเต็นท์นี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีร่มไม้เลยนะคะ ตอนนี้หมอกที่เราเห็นยามเช้าก็หายไปหมดแล้วนะคะแล้วเต็นท์ของเราก็ เริ่มเก็บแล้วนะคะตอนนี้แต่ก็ข้าวของก็ยังกระจัดกระจายอยู่นะคะเพราะว่าเราต้องอาศัยรถเข็นนู่นนะคะเพื่อจะขนของไปอยู่ตรงจุดที่นำรถลงมาขนนะคะตรงสุดปลายสนามหญ้าที่มีรถเข็นจอดอยู่อะค่ะ แล้ว เพื่อนๆสมาชิกก็เริ่มทยอย ขนของกลับแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ปิดคลิปที่ไร่อคิณนะคะ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ถ้าทริปหน้าไปที่ไหนอีกจะถ่ายมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ